โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะครับทุกคนเออสำหรับวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่า มันจะมืดนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่า กว่าผมจะมาถึง location ตรงนี้ได้ผมต้องทะลุป่าน่าจะสัก สามสี่ ป่าได้มั้ง <laughs> ขี้หมูเปล่าเนี่ยมาทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิว KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ปี สองพันยี่สิบ ทุกคนเออ ต้องบอกว่าคันนี้แต่งเต็มแต่งชุดเต็มของ เค เอ็กซ์ แปดสิบห้า ทุกคนช่วงล่างอ่ะเออ มา ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนนะนี่ location เราสวยมากเลยนะครับวันนี้นะฮะขออนุญาตนะครับกล้องสั่นนิดนึงนะฮะ โอเคทุกคน มาเลย นะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะผม เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูรอบๆรถก่อนนะฮะ ดูรอบๆรถก่อนนะฮะทุกคนนะ ทรงสวยนะครับผม ทรงสวยมากๆนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวของแต่งกันเลยดีกว่านะฮะ คันนี้ KLX นะครับผมของ Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะฮะ เราจัดเซ็ตช่วงล่างเป็นของ KX แปดสิบห้า นะทุกคนนะ นี่ครับผมโอ้โหขอรีวิวของแต่งกันก่อนเลยนะฮะ เป็นโช้ค upside down นะครับผม เบรก ซ้ายนะครับผมด้านซ้ายนะทุกคนเออนี่ครับ แล้วก็มีตัวปรับ rebound สีแดง งานสวยๆเลยทุกคนครับผม มาต่อไปมาเป็นแฮนด์นะครับผม นี่แฮนด์เลนทัลนะครับต้องบอกเลยว่าแข็งแรงบึกบึนทนทานมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เราก็ลงด้วยนะฮะนี่ตัวส่องสว่างเป็นไฟของ เค ที เอ็ม นะฮะเป็นไงทุกคน จัด เค ที เอ็ม เข้าไปให้นะฮะ ตัวกาดตัวนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะเป็นพลาสติกนะทุกคนนะเออ แล้วก็ตัวครอบแข้งนะครับผม นี่เป็น วัสดุ เอ บี เอส นะฮะคล้ายๆคาร์บอนเลยทุกคนนะ อ่า แล้วก็มีกาดโครงตัวนี้ครับทุกคน ใส่กาดโครงเข้าไปนะฮะ นี่ ฝั่งนี้มีกาดด้วยหรือเปล่าอ่า ฝั่งนี้ก็มีกาดด้วยนะครับผมตรงจานไฟนะทุกคนนะ ยังไงครับ ขออนุญาตนะครับสั่นนิดนึงนะทุกคน นี่แล้วก็มีกาดตรงนี้ด้วยนะฮะ โช้คนะครับผมเป็น เค เอ็กซ์ แปดสิบห้า นะครับนี่ตัวนี้เลยนะฮะ ซับดีมากๆเลยนะครับทั้งหน้าและหลังนะฮะทุกคนแล้วก็นี่ผ้าเบาะนะครับ เป็นนูนๆนะเออนูนๆสามเหลี่ยมต้องบอกว่าเหนียวดีมากๆเลยนะทุกคนนะ แล้วผมก็ได้เสริมด้วยไฟท้าย เห็นไหมทุกคนไฟท้ายเออนะครับ นี่นะฮะ รถคันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมโรงงานอยู่นะทุกคนนะ ยังเป็นเครื่องเดิมโรงงานอยู่เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน นี่ท่อนะฮะเป็นของตัวนี้เลย ที ไอ ขีดหกนี่ครับ โอ้โหยี่ห้ออะไรพี่ๆช่วยบอกหน่อยนะครับผมก็ยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับผม นะฮะ โอเคนะครับและก็ลงล้อนะครับล้อโลดำนะทุกคนนะ ตอนนี้เป็นโลสีน้ำตาลไปแล้วนะฮะ แล้วก็เสริมด้วยยางหล่อๆหนาๆเลยนะทุกคนนะเออ ยางหล่อๆเลยทุกคน นี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ยังที่ไม่สามารถบอกขนาดยางได้ในตอนนี้นะทุกคนนะก็ขนาดยางน่าจะสิบแปด ยี่สิบเอ็ดนะครับสิบแปดด้านหลังยี่สิบเอ็ดด้านหน้านะทุกคนนะเออ ชุดเป็น ดำขาวนะทุกคนนะดำท้ายตรงนี้สีขาวนิดนึงนะทุกคนนะดูยางหลังหล่อๆเลยฮะหนาๆเลยทุกคน นี่ เป็นไงครับ อ่าสเตอร์นะครับผมลงเป็นสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดนะทุกคนโซ่เป็นของ ดี ไอ ดี นะครับผมสีทองนะทุกคนนะ สวยๆเลยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับหาก มุมตรงนี้ มืดนิดนึงนะทุกคนนะโอ้โหต้องบอกว่ากว่าจะเข้ามา location ตรงนี้ได้ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะทุกคนนะนี่ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะมีทำการ ใส่การแฮนด์ การแฮนด์ตรงนี้นะทุกคนการแฮนด์แล้วก็เปลี่ยน มือคลัตช์มือเบรกใหม่นะครับเป็นตัวสั้นนะฮะเอาไว้แบบ เราใช้เวลาดีดคลัตช์ยกล้อเล่นๆข้ามสิ่งกีดขวางนะทุกคนนะ อ่าตรงนี้แล้วก็จะใส่กาด กาดแข็งนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะเปลี่ยนแล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะเอาเป็นติ๊กเกอร์มาติดนะฮะกันกันกันเป็นรอยนะทุกคนนะ นี่ ผมว่ารถคันนี้ต้องบอกเลยว่าลงตัวมากๆนะฮะเออส่วนเครื่องยนต์นะฮะผมจะทำการอัปเกรดใส่กองเลสนะทุกคนนะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นกองเลสตัวนี้เป็นพลาสติกอยู่นะฮะทุกคน เออไม่ใช่ตัวนี้ ที่อยู่ข้างในอ่ะเออที่อยู่ข้างในต่อจากคาบูไปอ่ะเอออันนี้เป็นคอลีดนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะครับผม เออแล้วก็เปลี่ยนคาบูนะครับคาบูน่าจะเอาของอ่าไคฮินนะครับตัวเป็นเคเหลี่ยมนะฮะทุกคน นี่แล้วก็จะเสริมกล่องไฟ เอ พี ไอ เข้าไป นะฮะถ้ามีโอกาสดีๆจะได้ไปรีวิว อ่าการใส่กล่องไฟ เอ พี ไอ นะฮะเผลอๆอาจจะได้ รับการจูนจากพี่ๆ เอ พี ไอ ที่หลายท่านรู้จักนะฮะทุกคนนะ อืมเป็นไงครับ ลงตัวไหมครับผมว่าลงตัวมากนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์ดีกว่านะ คร่าวๆเครื่องยนต์ตรงนี้ห้า speed นะครับผม อ่าระบาย อากาศ ระบายอ่าด้วยอากาศแล้วทุกคนนะต้องขออภัยด้วยโหเหนื่อยมากเลยทุกคนเออ นี่นะฮะนี่เออท่อท่อนี่เป็น full system นะทุกคนนะ ท่อเป็น full system ส่วนเบรกนะครับ ยังเป็นเบรกเดิมอยู่นะครับก็ยังถือว่าหนึบดีอยู่นะพี่ทุกคนแต่ว่า ผมยังไม่ค่อยชินนะครับผม ผมว่าตำแหน่งเบรกตัวนี้ไม่เหมือนกับ ซี อาร์ เอฟ คันเก่าของผมนะ ผมเหยียบไม่ค่อยไม่ค่อยโดนอ่ะทุกคนเออ แล้วตัวนี้ตัวปั๊มนี่เหมือนจะเป็นกล่องไม่ขีดเลยนะทุกคนนะเออของแต่งของแต่งนะฮะ เบรกยังเป็นเบรกเดิมๆอยู่ยังเอาอยู่นะฮะ ก็อนาคตอาจจะมีอัพตัวกาดที่เป็นอลูมิเนียม กันในส่วนของจานเบรกหน้าและหลังนะฮะทุกคน ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะฮะ พี่ๆคิดว่าผมควรจะเพิ่มตรงไหนอีกไหมครับผม เออแต่ว่าผมว่า ตรงนี้ก็ก็หล่อหล่อหล่อพอสมควรเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคน มาดู บรรยากาศรอบๆดีกว่านะ นี่ครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงกว่าๆแล้วนะผมผมยังอยู่ในป่าเลยนะทุกคนนะ นี่วันนี้มาคนเดียวนะฮะ ต้องบอกเลยว่า สนุกสนานมันแน่นอนนะฮะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายคลิปจากกล้อง GoPro นี้นะฮะทุกคน ถ่ายคลิปจากกล้อง GoPro ตัวนี้นะครับผม เอาไว้ดูการขับขี่นะครับว่า ภูมิประเทศที่ KLX คันนี้ผ่าน จะเป็นภูมิประเทศแบบไหนแล้วก็สามารถไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมเออคร่าวๆ ก็จะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขับนี่แหละเออน่าจะสนุกดีนะครับผม พี่ๆท่านใดถ้าอยากให้ผมแต่งตรงไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไป พิจารณาอีกทีนะครับนี่ แต่ต้องบอกเลยว่าผมขับคาวาซากิเอ้ยโทษทีครับผมขับ Honda ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ แอล มาก่อนนะครับทุกคนผมขับ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ แอล มาก่อนต้องบอกเลยว่าความแตกต่างของรถสองคันนี้ก็คือ ความสูงอ่าทุกคนความสูงหนึ่งแหละแตกต่างเลยสองคือน้ำหนักนะครับทุกคนน้ำหนักแตกต่างกันมากนะครับคันนี้ control ง่ายนะครับผม control ง่ายมากนะครับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี control ง่ายน้ำหนักเบานะครับกระทัดรัดผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบขับได้อะทุกคนเออ มาทุกคนผมลืมไปเลยนะข้ามไปเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูระบบระบบระบบไฟของคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอันแรกเลยนี่คือโช้คนะทุกคนนะเอาไว้ดึงขึ้นนะครับทุกคนถ้าไม่ใช้ก็ปิดลงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น เปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ท ตรงนี้นะทุกคนนะ อ่าตัวนี้มันคาเกียร์อยู่ตัวนี้คือสตาร์ทนะครับ นี่ก็คือปิดนะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ก็คือไฟ หน้ารถเห็นไหมทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ารถทุกคน สว่างนะ ผมว่าสว่างแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่าไฟมันจะเป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ย เออมันจะได้แบบมันจะไม่ฟุ้งขึ้นนะมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะทุกคนเออ แล้วก็ไฟท้าย นี่ไฟท้ายก็ถือว่าสว่างนะทุกคนนะ เออเฮ้ยนี่ดูท่อ ปลายคาร์บอนนะทุกคน ท่อเสียงนุ่มๆเออเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะทุกคนนะ เออผมยังไม่ได้สตาร์ทฟังเสียงท่อให้ทุกคนเลยอ่ะอืม มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงท่อกันนะทุกคนนะ อ่า อันนี้เดินเบาก่อนนะทุกคนนะ เสียงนุ่มๆทุ้มๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับถ้า ถ้าแสงมันมืดไปนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะครับ อ่า เรามารีวิวกันหลังเลิกงานนะทุกคนนะเลิกงานก็ขับรถเข้ามาหา location ให้ทุกคนเลยนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียง นะครับผม อ่า อ่าประมาณนี้เสียงไม่ดังมากนุ่มๆทุ้มๆนะครับเข้าไปในหมู่บ้านนี่คือสบายเลยทุกคน ก็คือ ลดความเกรงใจลงไปได้นิดนึงเลยแหละเออทุกคน เป็นไงครับ โอ้ตอนนี้หอมมากเลยนะครับผม คันนี้ผมใช้ น้ำมันนะครับทุกคน อ่าผมใช้น้ำมันเครื่องของคัตตอน Power One กระป๋องทองนะครับเติมนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมเติม หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรนะครับทุกคนแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนกรองนะฮะไม่แน่ใจว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่าขึ้นกรองหรือเปล่านะทุกคนนะเออ นะครับผมเติม หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ก็ขับลงน้ำ น้ำน่าจะประมาณตรงนี้เลยทุกคน ตรงตรงนี้เลยครับแต่ไม่โดนกองนะก็คือว่า ยังยังผ่านอยู่เมื่อกี้มีบรุบรุบนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าเข้าหัวเทียนหรือเปล่านะบรุบรุบนิดนึงนะเออตัวนี้ก็ค่ำแล้วนะทุกคนนะก็เดี๋ยว อ่าฝากด้วยนะครับผมติดตามช่อง YouTube นายมะตูมนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ นะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆนะนะทุกคนนะครับที่กำลังสนใจอยู่นะฮะเออมาเดี๋ยวผมมา ตั้งกล้องนะครับขึ้นให้ทุกคนดูว่าหนึ่งร้อยหกสิบ แต่อยู่ประมาณไหนทุกคนนะพื้นต้องบอกว่าไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะทุกคนนะ อ่าผมขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับอ่า ประมาณนี้ ขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะทุกคนนะ คงไม่ล้มนะฮะ มา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขึ้นคล่อมให้ทุกคนดูนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนก็คือถ้าใส่รองเท้าขย่ง ถึงพื้นสองขา ถึงประมาณตรงนี้เลยนะทุกคนนะเกือบถึงฝ่าเท้าอ่ะ ก็คือสบายสามารถไต่อุปสรรคได้นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบก็ประมาณนี้ถ้าขาเดียวก็คือไม่ต้องเบี่ยงมากเต็มเท้าเลยทุกคน เป็นอย่างนี้เต็มเท้าเลยอ่าไม่ต้องไม่ต้องเบี่ยงมากตัวนี้พื้นมัน มันมันเอียงนิดนึงนะฮะถ้าเป็นแนวราบก็จะอันนี้ได้เลยนะทุกคนนะ อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้ายืนคู่รถก็จะ ประมาณนี้ทุกคนอ่าโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่ลึกพอถ้านานาท่านใดนะครับที่เข้ามาดูนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับว่าต้องการทราบ อะไรเกี่ยวกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ปีนี้นะครับผมจะพยายามหาข้อมูลให้นะครับผมถ้าในคลิปนี้ผมอธิบายไม่ครอบคลุมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้ก็มืดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากป่าก่อนนะครับเพราะว่าผมมาคนเดียวนะฮะโอเคก็เดี๋ยวขอฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube นายมะตูมด้วยนะฮะข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็ตอบทุกคนเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับของนายมะตูมนะครับสวัสดีครับ